และตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ที่สกายวอล์กเมืองกาญ ค่าบัตรเข้าชมเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ 60 บาทต่อคน แล้วก็ถุงเท้าเนี่ยก็จะให้กลับบ้านเลย เราก็จะขึ้นลิฟต์ไปกันที่ชั้น 4 นะ พอออกจากลิฟต์มาเนี่ยก็จะเป็นทางเดินไปสกายวอล์กแล้ววิวทิวทัศน์บนสกายวอล์กก็จะประมาณนี้ แล้วก็สามารถจะเห็นเมืองกาญเนี่ยได้ 360 องศารอบตัวกันเลยทีเดียว และสำหรับใครที่กลัวความสูงเนี่ยก็คงจะไม่กล้าขึ้นมาเดินบนนี้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนะเวลามองเข้าไปข้างล่าง และกระจกทางเดินก็ใสซะด้วยสิเพราะว่าเพิ่งจะเปิดไม่นานนะ และจุดที่เราจะไปต่อไปก็คือตรงนี้นะแล้วมันสามารถจุคนได้ 15 คนส่วนไอ้ตรงปลายที่ยื่นออกมาแบบนี้นี่ก็เขาจำกัดคนได้แค่ 10 คนที่เดินออกไปได้นะเพราะเมื่อเวลาคุณไปยืนแล้วเนี่ยถ้าเกิดลมพัดมันจะมีการสั่นไหวเล็กน้อยให้คุณเสียวไส้เวลาที่มีคนเดิน นี่เราดูได้จากสลิงตรงนี้นี่ที่ผมถ่ายมานี่แหละมันมีการสั่นให้คุณเห็น ส่วนบรรยากาศด้านล่างเนี่ยถ้าคุณผู้ชมเคยมาล่องแพเมืองกาญเนี่ยก็น่าจะเคยเห็นแพแบบนี้นะที่ใช้เรือลาก ส่วนใครที่มาในวันหยุดหรือว่าวันนักขัตฤกษ์เนี่ยผมแนะนำให้มาในช่วงบ่าย เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยคนจะเยอะมาก ถ้ามาช่วงบ่ายแล้วมันก็จะโล่งๆหน่อย ก็จะมีที่จอดรถง่ายๆ เอาล่ะเจอกัน EP ต่อไป